คุณกำลังฟัง ขี้สงสัย Podcast สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ขี้สงสัย Podcast ที่จะมาชวนคุณตั้งข้อสงสัยกับสิ่งต่างๆรอบๆตัวและหาคำตอบกับมันไปพร้อมๆกันกับผม Good Boy ครับ สำหรับใน episode ที่9เนี่ยผมอยากจะมาชวนคุณผู้ฟังมาทำความเข้าใจนะเกี่ยวกับคำว่าพรก.ฉุกเฉินนะ ก็เมื่อวันที่26มีนาคมที่ผ่านมานะทางรัฐบาลเขาก็มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมานะ แล้วก็มีการออกคำสั่งเริ่มใช้พรก.ฉุกเฉินฉบับที่1นะเพื่อใช้ในการควบคุมสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนาในไทยเนี่ยนะ ผมก็เลยมีข้อสงสัยขึ้นมาเลยครับว่าไอ้พรก.ฉุกเฉินเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ และหลังจากที่ประกาศใช้แล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะและมันมีข้อบัญญัติหรือข้อบังคับอะไรบ้างในพรก.ฉุกเฉินนี้นะ จากข้อสงสัยนี้ผมก็เลยได้มีโอกาสไปหาข้อมูลนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะแล้วผมก็พบนะฮะว่าพรก.ฉุกเฉินเนี่ย มันมีชื่อเต็มๆนะครับว่า พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินนะฮะ ซึ่งหลักการก็คือ ถ้าประเทศของเราเนี่ยเจอกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยนะหรือเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐนะ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนตัวปลดล็อกนะให้นายกเนี่ย สามารถออกมาตรการต่างๆเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่ว่านี้ได้มากขึ้นนะ ส่วนสถานการณ์ฉุกเฉินในตามนิยามของกฎหมายฉบับนี้นั้นหมายถึงสถานการณ์ที่กระทบต่อความสงบเรียบร้อยนะและเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศนะ ซึ่งจำเป็นต้องมีมาตรการเร่งด่วนเพื่อคลี่คลายสถานการณ์นี้โดยเร็วนะ โดยสถานการณ์ฉุกเฉินที่ว่านี้นะมันจะมีอายุเต็มที่ได้รอบละ3เดือนนะ คือถ้าครบ3เดือนเมื่อไหร่เนี่ยนายกก็จะ ต้องพิจารณาอีกทีนะครับว่าจะต่ออายุไปอีก3เดือนไหมหรือว่าจะยกเลิกไปเลยก็ได้นะ ส่วนกฎหมายเนี่ยจะทำให้นายกเนี่ยมีอำนาจการสั่งการเยอะขึ้นนะ เพื่อแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นะ โดยอำนาจที่นายกมีเพิ่มขึ้นเนี่ยคือการออกข้อกำหนดต่างๆแก่ประชาชนนะอาทิเช่นพวกห้ามไม่ให้ออกนอกเคหสถานในเวลาต่างๆที่กำหนดเนี่ยฮะ ห้ามชุมนุมมั่วสุมกันห้ามเสนอข่าวเฟกนิวห้ามใช้เส้นทางคมนาคมต่างๆตามที่กำหนดอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็จะกำหนดไว้นะฮะ ในพรกฉุกเฉินนี่แหละ ส่วนรายละเอียดของข้อกำหนดและข้อปฏิบัติต่างๆที่ได้ประกาศออกมาในฉบับที่1เนี่ย มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะฮะ คือมันมีอยู่16ข้อนะที่เขาประกาศกันนะ ข้อที่1นะคือการห้ามเข้าพื้นที่เสี่ยงนะ ก็คือห้ามประชาชนเนี่ยเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงหรือสถานที่ที่ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการ ติดเชื้อโควิด -19 นะฮะ ส่วนข้อที่2คือการปิดสถานที่ที่เสี่ยงต่อการติดต่อโรคนะฮะ ก็คือทางรัฐบาลเนี่ยเขาพิจารณาสั่งปิดสถานที่ที่ซึ่งมีคนจำนวนมากเนี่ยไปทำกิจกรรมร่วมกันนะฮะแล้วก็เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อโควิด -19 เป็นการชั่วคราวนะฮะ ส่วนสถานที่ที่เขาสั่งปิดก็จะมีพวกสนามมวยสนามกีฬาสนามแข่งขันต่างๆในทุกๆจังหวัดนะฮะ แล้วก็พวกผับสถานบริการ สถานบันเทิงต่างๆเนี่ย ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะฮะ แล้วก็สถานที่อื่นๆก็จะเป็นพวกแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะพิพิธภัณฑ์สถาน ห้องสมุดสาธารณะศาสนสถาน สถานีขนส่งโดยสารตลาดแล้วก็ห้างสรรพสินค้านะฮะ ส่วนข้อที่3ก็คือการปิดช่องทางเข้ามาในราชอาณาจักรนะ คือในการใช้ยานพาหนะไม่ว่าจะเป็นอากาศยานเรือรถยนต์หรือพาหนะอื่นๆนะหรือในการใช้เส้นทางคมนาคมไม่ว่าจะเป็น ทางอากาศทางน้ำหรือทางบกนะ เพื่อเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะปิดช่องทางเข้าออกด่านจุดผ่านแดนหรือจุดผ่อนปลนตามกฎหมายนะ ส่วนข้อที่4ก็คือการห้ามกักตุนสินค้านะฮะข้อนี้สำคัญนะก็คือห้ามผู้ใดกักตุนสินค้าซึ่งเป็นยาเวชภัณฑ์อาหารน้ำดื่ม หรือสินค้าอื่นที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภคนะในชีวิตประจำวันอันนี้คือห้ามนะ ส่วนข้อที่5ก็คือการห้ามชุมนุมนะ ก็คือห้ามไม่ให้มีการชุมนุมการทำกิจกรรมหรือการมั่วสุมกันในที่ใดๆนะหรือสถานที่แออัดหรือกระทำการดังกล่าวอันเป็นการยุยงให้เกิดความไม่สงบนะ อันนี้ก็ห้ามเช่นกันนะ ส่วนข้อที่6เนี่ยเรื่องการเสนอข่าวนะ ก็คือง่ายๆก็คือเขาห้ามเสนอข่าว fake news นะที่เกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 เนี่ย ที่จะเป็นการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารนะนี่ฮะอันนี้เขาห้ามนะฮะ ส่วนข้อที่7นะก็จะเป็นเรื่องของมาตรการเตรียมรับสถานการณ์นะฮะ ก็จะมีเรื่องของการให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพและก็ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะ เป็นผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินทุกมิติแล้วนะในเขตท้องที่ที่ตนเองเนี่ยรับผิดชอบนะฮะ แล้วก็มีการให้หน่วยงานของรัฐทุกแห่งเนี่ย กำหนดและก็ประชาสัมพันธ์เผยแพร่มาตรการเพื่อช่วยเหลือนะหรือบรรเทาผลกระทบ ที่เกิดจากการบังคับใช้มาตรการของรัฐต่อประชาชนนะฮะ แล้วก็ให้โรงพยาบาลสถานพยาบาลหรือหน่วยงานที่มีหน้าที่และก็อำนาจในการป้องกันและก็ดูแลรักษาผู้ป่วย ทั้งภาครัฐและเอกชนน่ะ จัดหายาเวชภัณฑ์เครื่องมือในการตรวจโรคเครื่องช่วยหายใจและก็อุปกรณ์อื่นๆรวมทั้งเตรียมหาบุคลากรทางการแพทย์จากแหล่งต่างๆเตรียมสถานที่กักกันสถานที่คุมไว้สังเกตหรือเตียงเพื่อรองรับผู้ป่วยที่อาจเพิ่มขึ้นนะ ข้อที่8นี่เขาว่าด้วยเรื่องของ มาตรการพึงปฏิบัติสำหรับบุคคลบางประเภทนะ ก็คือเขาให้กลุ่มคนที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 ได้ง่าย อยู่ในเคหสถานหรือบริเวณสถานที่พำนักของตนนะฮะเพื่อป้องกันตนเองจากการติดเชื้อนะฮะ โดยกลุ่มเหล่านั้นก็จะมีผู้สูงอายุตั้งแต่70ปีขึ้นไปนะฮะ กลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวได้แก่ พวกโรคไม่ติดต่อเรื้อรังต่างๆเช่นพวกโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองนะฮะโรคในระบบทางเดินหายใจ หรือว่าโรคภูมิแพ้อะไรเงี้ยฮะแล้วก็กลุ่มเด็กเล็กที่มีอายุต่ำกว่า5ปีลงมานะฮะ อันนี้เขาให้ อยู่บ้านนะฮะเพื่อป้องกันตนเองจากการติดเชื้อนะเพราะว่ากลุ่มนี้ก็จะ สามารถติดเชื้อได้ง่ายนะฮะ ส่วนข้อที่9นะฮะเป็นเรื่องของมาตรการเกี่ยวกับการออกนอกราชอาณาจักรนะฮะ ก็คือเขาให้กระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เข้มงวดในการตรวจลงตราหรือออกวีซ่าหรืออนุญาตให้ชาวต่างชาติ ซึ่งไม่ได้มีกิจการงานปกติหรือถิ่นที่อยู่ในราชอาณาจักร ยังคงอยู่ในราชอาณาจักรนะครับก็คือ ไม่ให้ไปไหนกักไว้นะฮะ ส่วนข้อที่10นะฮะเป็นเรื่องของมาตรการดูแลความสงบเรียบร้อยนะฮะ ก็คือในกรุงเทพเนี่ย ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะจัดเวรยามหรือ ตั้งจุดตรวจตามถนนเส้นทางคมนาคมสถานีขนส่งหรือโดยสารต่างๆเนี่ยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะฮะแล้วก็ป้องกันการก่ออาชญากรรมนะฮะ ข้อที่11นะฮะเป็นเรื่องของมาตรการป้องกันโรคนะฮะ คือให้มีมาตรการป้องกันโรคตามที่ทางราชการกำหนดไว้นะฮะเพื่อใช้ปฏิบัติเป็นการทั่วไปนะ หรือใช้ในกรณีที่ผ่อนผันหรือยกเว้นการปฏิบัติตามข้อกำหนดนะฮะ ข้อที่12ก็คือนโยบายการยังคงให้เปิดสถานที่ทำการนะ ก็คือรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายให้โรงพยาบาลสถานพยาบาลคลินิกแพทย์รักษาโรค ร้านขายยา ร้านอาหารในส่วนที่ ไม่ได้เป็นสถานบันเทิงฮะ แผงจำหน่ายอาหารซึ่งผู้บริโภคซื้อไปบริโภคนอกสถานที่ฮะก็คือไม่ได้นั่งกินที่ร้านนะยังคงเปิดการประกอบกิจการได้นะฮะตามปกตินะฮะ เพื่อความสะดวกแล้วก็ความเป็นอยู่ตามปกติของประชาชนนะฮะ ส่วนข้อที่13ก็จะเป็นเรื่องของคำแนะนำเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัดนะฮะ อันนี้เขาแนะนำว่าประชาชนเนี่ยควรจะงดหรือว่าชะลอการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัด โดยที่ไม่จำเป็นนะฮะในระยะนี้ แล้วก็ควรที่จะพักหรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านนะฮะ ส่วนข้อ 14 เป็นเรื่องของคำแนะนำในการจัดกิจกรรมอื่นๆนะฮะก็คือการจัดกิจกรรมหรือพิธีการทางสังคมตามประเพณีนิยมนั่นแหละเช่นพวกงานมงคลสมรส พิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษ ก็คือยังคงจัดได้ตามความเหมาะสมนะฮะ ส่วนข้อ 15นี่จะเป็นเรื่องของโทษแล้วนะฮะก็คือเขาบอกว่าผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามข้อ 1 2 3 4 5 6 ต้องรับโทษตามมาตรา 18นะแห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพ.ศ. 2548 นะฮะ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือข้อที่ 16 นี่คือการใช้บังคับนะฮะ คือเขาบอกไว้ว่าข้อกำหนดนี้ให้ใช้บังคับ ทั่วราชอาณาจักร รวมทั้งพื้นที่ที่อยู่ระหว่างการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะฮะ แล้วถ้าถามว่าการออกพรกฉุกเฉินเนี่ยมันหมายถึงการประกาศเคอร์ฟิวหรือเปล่าใช่ไหม คำตอบก็คือพรกฉุกเฉินเนี่ยไม่ได้แปลว่าเคอร์ฟิวนะฮะ แต่ว่าเคอร์ฟิวเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะที่นายกเนี่ยสามารถสั่งให้มีได้นะตามอำนาจที่พรกฉุกเฉินเนี่ยมอบให้นะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนายกเนี่ย ต้องมีอำนาจตามพรกฉุกเฉินก่อนนะถึงจะมีอำนาจ ในการกำหนดเคอร์ฟิวได้นะคือทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นไปตาม step นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้วันนี้คือยังไม่มีเคอร์ฟิวนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้นะฮะพรกฉุกเฉินยังมีข้อความนะที่บอกด้วยนะครับว่า ถ้าหากประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วเนี่ยยังมีคนที่ฝ่าฝืนกฎนะ เจ้าหน้าที่ก็จะมีอำนาจหลายอย่างนะครับเช่น อำนาจที่จะเข้าควบคุมตัวบุคคลที่ต้องสงสัยนะฮะ ออกคำสั่ง เรียกนะฮะบุคคลใดมาให้ข้อมูลนะฮะ ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรนะฮะออกคำสั่งยึดสินค้าออกคำสั่งตรวจค้นหรือทำลายอาคารรวมถึงการตรวจสอบจดหมายโทรเลขโทรศัพท์ยับยั้งการสื่อสารใดๆเนี่ยอันนี้คือเขาจะมีอำนาจในส่วนนี้ด้วยนะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วก็คือ การจัดตั้งทีมงานชุดพิเศษขึ้นมานะ โดยทีมงานเนี่ยก็คือศูนย์อำนวยการบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน หรือบางทีก็เรียกว่าศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนะ แต่หลักๆก็จะเรียกชื่อย่อกันว่าสอช.นะฮะ โดยศูนย์นี้จะทำหน้าที่คล้ายกับเป็นนกลไกสำคัญนะฮะโดยทำหน้าที่ติดตามสถานการณ์และสั่งการให้แก้ไขเรื่องราวต่างๆได้โดยเร็วนะ เนื่องจากจะมีรัฐมนตรีเนี่ยคอยสั่งการโดยตรงเลยนะ แล้วถ้าถามว่าในอดีตเนี่ย เราเคยใช้พรกฉุกเฉินกันมาบ้างหรือเปล่าใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาในประเทศไทยเคยมีการใช้พรกฉุกเฉินกันมาแล้วถึง6ครั้งด้วยกันนะฮะ โดยทุกครั้งเกิดขึ้นในเหตุผลเรื่องความมั่นคงเป็นหลักนะ ก็เช่นในปี 2548 นะฮะ อดีตนายกทักษิณนะเคยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะ ส่วนครั้งต่อจากนั้นก็จะเป็น การใช้พรกฉุกเฉินในช่วงที่มีการชุมนุมทางการเมืองนะฮะทั้งในสมัยอดีตนายกสมัครสุนทรเวชนะ สมชายวงศ์สวัสดิ์อภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เรื่อยมาจนถึงยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะ แต่กับครั้งนี้นะน่าจะเป็นครั้งแรกนะที่รัฐบาลไทยเนี่ยออกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยเหตุผลที่รัฐบาลชี้แจงว่า เป็นเรื่องของ การจัดการวิกฤตโรคระบาดนะฮะ ก็ต้องมาติดตามกันดูนะครับว่าหลังจากที่ออกพรกฉุกเฉินนี้แล้ว สถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ในประเทศเนี่ย จะดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะฮะ และต่อไปจะมีการประกาศอะไรเพิ่มเติมจากรัฐบาลอีกไหมนะฮะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่า จะมีอะไรต่อจากนี้ไหมนะ ผมก็หวังว่าพอดแคสต์นี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังที่สงสัยเรื่องเกี่ยวกับพรกฉุกเฉินนี้นะครับ แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังพอดแคสต์นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ